บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่านตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมธรรมะเป็นสวากขาโตภควตาธัมโมธรรมะอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้วสันทิฏฐิโกอันผู้ปฏิบัติ ผู้ได้บรรลุ พึงเห็นเองอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เอหิปัสสิโก ควรเรียกให้มาดู โอปนยิโก ควรน้อมเข้ามาปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิอันวิญญูคือผู้รู้พึงรู้จำเพาะตนในข้อที่6นี้ได้แสดงอธิบาย โดยทั่วไปมาแล้วจะได้แสดงโดยความ ต่อเชื่อมกับ ข้อข้างต้นโดยเฉพาะ คือโอปนยิโกควรน้อมเข้ามาโดยที่น้อมเข้ามาดูจิตมีราคะหรือปราศจากราคะมีโทสะหรือปราศจากโทสะมีโมหะหรือปราศจากโมหะโดยจำแนกจิตดังกล่าวออกทีละข้อก็ดูจิตที่บังเกิดขึ้นในความรู้ความคิดของตนเองนี่แหละยกตัวอย่างเช่นเมื่อจิตมีราคะ ความติดใจยินดีก็ตั้งสติกำหนดดูจิตดังกล่าวโดยจำแนกออกเป็น1จิต2อารมณ์และ3ตัวราคะ ความติดใจยินดีที่บังเกิดขึ้นว่าทั้งสามนี้มาปรุงกัน แต่งกันเป็นจิตมีราคะขึ้นและเมื่อ แยกออกจากกันเสียได้ก็จะเป็นจิตที่ปราศจากราคะกำหนดดูจิตดังนี้และเมื่อต้องการกำหนดดู สืบสาวออกไปก็จะพบจิตที่มีราคะดังกล่าวนี้เมื่อเนื่องจากเวทนาคือความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขในอารมณ์ทั้งหลายและโดยเฉพาะจิตที่มีราคะนั้นเมื่อเกิดเวทนาที่มีสุขและจิตก็รับเวทนาที่มีสุขนี้เป็นอารมณ์จึงเกิดราคะขึ้นเพราะอารมณ์อันได้มาจากสุขเวทนา เป็นที่ตั้งของราคะและหากจะสืบออกไปอีกก็จะพบกายนี้เองเป็นเครื่องปรุงเวทนาและจะพบอารมณ์ทางจิตเองด้วย เป็นเครื่องปรุงเวทนาเพราะเวทนานั้นเป็นไปทางกายก็มี เป็นไปทางใจก็มีเพราะฉะนั้นเมื่อได้ตั้งสติกำหนดดูจิตจิตที่เป็นไปในปัจจุบันนี้แหละก็ย่อมจะพบว่าจิตนี้ย่อมรับอารมณ์อยู่เสมอและอารมณ์ที่จิตรับนี้เมื่อเป็นที่ตั้งของราคะหรือโลภะก็เกิดราคะหรือโลภะขึ้นเป็นที่ตั้งของโทสะก็เกิดโทสะขึ้น เป็นที่ตั้งของโมหะก็เกิดโมหะขึ้น จึงเป็นจิตที่ มีราคะโทสะโมหะดังกล่าวฉะนั้นเมื่อ กำหนดดูจิตก็ย่อมจะพบ อารมณ์ พบกิเลสที่บังเกิดขึ้นในจิตหรือว่าเมื่อ จิตไม่ปรุงแต่งดังกล่าวมาคือจิตอารมณ์กิเลสไม่มาปรุงแต่งกันก็เป็นจิตที่ปราศจากราคะโทสะโมหะเป็นจิตที่สงบ ราคะโทสะโมหะเมื่อเป็นดังนี้ผู้ที่กำหนดดูจิตย่อมพบอารมณ์ พบกิเลสที่บังเกิดขึ้นในจิตด้วยหรือว่าพบความสงบที่ปรากฏอยู่ในจิตเช่นเดียวกับเมื่อกำหนดดูน้ำจะเป็นน้ำในแม่น้ำในลำคลองหรือแม้ในกระถางน้ำโอ่งน้ำก็ย่อมจะพบสิ่งที่อยู่ในน้ำเช่นพบก้อนกรวดพบ ต้นไม้ที่เกิดในน้ำเป็นจอกแหนบัวหรือพบปลาที่อยู่ในน้ำพบตะกอนที่อยู่ในน้ำและหากน้ำนั้นใส ไม่มีอะไร ดังกล่าว ก็ย่อมจะเห็นความใสสะอาดของน้ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่พบในน้ำก็เหมือนกับสิ่งที่พบในจิตเมื่อดูจิตคือย่อมจะพบอารมณ์ พบกิเลส หรือหากกิเลสสงบก็พบความสงบหรือแม้มีภาวะ อะไรอื่นทั้งส่วนดีทั้งส่วนชั่ว บังเกิดขึ้นในจิตก็ย่อมจะรู้ ย่อมจะเห็นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเมื่อได้ตรัสสอนให้กำหนดดูจิตให้รู้จิตว่าเป็นอย่างไรก็ตรัสสอนให้ทำสติกำหนดดูให้รู้สิ่งที่อยู่ในจิตดังที่กล่าวสิ่งที่อยู่ในจิตทั้งสิ้นนี้ก็รวมเข้าในคำว่าธรรมะใน สติปัฏฐานข้อที่สี่ ธรรมานุปัสสนาที่ตรัสสอนให้พิจารณา ธรรมะกำหนด ธรรมะก็คือภาวะต่างๆที่บังเกิดขึ้นมีอยู่ในจิตและ ผู้ปฏิบัติในข้อธรรมานุปัสสนานี้เมื่อปฏิบัติสืบเนื่องมาจาก ข้อจิตตานุปัสสนาก็ย่อมจะได้เห็นอารมณ์เห็นกิเลสที่บังเกิดขึ้นในจิตที่มีอยู่ในจิตก็เพราะว่าเมื่อดูจิตหากว่าจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะและก็ย่อมรู้ราคะที่มีอยู่ในจิตด้วยตัวราคะที่มีอยู่ในจิตนี่แหละเป็นธรรมานุปัสสนาข้อสี่จิตมีโทสะจิตมีโมหะก็เช่นเดียวกันโทสะโมหะก็เป็นข้อธรรมานุปัสสนาที่มีอยู่ในจิตและแม้ว่าจิตปราศจาก ราคะโทสะโมหะความปราศจากราคะโทสะโมหะนั้นก็เป็นธรรมานุปัสสนาที่มีอยู่ในจิตแต่ว่าเป็นฝ่ายกุศลส่วนฝ่ายราคะโทสะโมหะเป็นฝ่ายอกุศลเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าครั้นตรัสสอนให้ตั้งสติ กำหนดดูจิตรู้จิตจิตมีราคะโทสะโมหะก็ให้รู้ หรือไม่มีก็ให้รู้ดังนี้ แล้วจึงได้ตรัสสอนให้กำหนดดูธรรมะที่มีอยู่ในจิตคือให้ กำหนดดู ราคะโทสะโมหะที่บังเกิดขึ้นนั่นเองหยิบยกขึ้นมากำหนดพิจารณาแต่ว่าในตอนนี้ก็ควรที่จะต้องกล่าว ชี้แจงแทรกไว้ด้วยว่าราคะโทสะโมหะนั้นเรียกว่าเป็นธรรมะด้วยหรือในข้อนี้จึงควรเข้าใจว่าอันที่จริงธรรมะนั้นใช้ในความหมายเป็นกลางๆก็มีดัง พระบาลีที่ว่า กุศลธรรมา ธรรมะทั้งหลายเป็นกุศล อกุศลธรรมา ธรรมะทั้งหลายเป็นอกุศล อัพยากตาธรรมา ธรรมะทั้งหลายเป็นอัพยากฤตคือเป็นกลางๆไม่ยืนยัน พยากรณ์ ว่าเป็นกุศลหรืออกุศลธรรมะนั้น ใช้เฉพาะเป็นส่วนดีก็มีถ้าส่วน ที่ไม่ดีเรียกว่าอธรรมดังพระบาลีที่ว่า นะหิธัมโมอธัมโมจะ อุโภสมะวิปากิโน ธรรมะคือส่วนดี อธรรมคือส่วนที่ไม่ดีทั้งสองหามีวิบากคือผล เสมอกันไม่อธัมโมนิริยังเนติ อธรรม นำไปสู่นิริยะที่แปลกันว่านรกคือถิ่นที่ไร้ความเจริญธัมโมปาเปติสุคติงส่วนธรรม ให้ถึงสุคติคือคติที่ดี ดังนี้คำว่าธรรมะ ใช้หมาย เป็นกลางๆบ้างใช้หมายถึงส่วนที่ ดีเท่านั้นบ้างเพราะฉะนั้นเมื่อพบคำว่าธรรมะจึงต้อง พิจารณาดูถึงคำที่ประกอบจึงจะรู้ ความหมายที่ต้องการ ที่ใช้ในที่นั้นๆได้ดังที่แสดงในที่นี้มุ่งถึงส่วนที่เป็นกลางๆเมื่อเป็น ราคะโทสะโมหะก็เป็นกุศลธรรมเมื่อเป็นอโรคอราคะอโทสะอโมหะคุณที่ไม่ใช่ ราคะไม่ใช่โทสะไม่ใช่โมหะ ก็เป็นกุศลธรรมพระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอนให้กำหนดดูจิตโดยทรงแสดงเป็นนิวรณ์ทั้งห้านิวรณ์นั้น ก็คือกิเลสที่บังเกิดขึ้นในจิตกลุ่มรุมจิตคือทำจิตให้กลัดกลุ้มกั้นจิตไว้ ไม่ให้สงบเป็นสมาธิและไม่ให้ได้ปัญญาก็ได้แก่ หนึ่งกามฉันท์ความพอใจรักใคร่ ด้วยอำนาจของกิเลสกามคือกิเลสเป็นเหตุใคร่หรือในกาม คืออารมณ์ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลายกามฉันท์นี้ ก็เป็นกิเลส กองราคะ สองพยาบาทความมุ่งร้ายหมายล้างผลาญ ให้พินาศอันเป็น โทสะอย่างแรงซึ่ง ก็รวมถึงโทสะ ที่เป็น อย่างปานกลางอย่างเบาอย่างเบาก็คือจำพวกที่เรียกว่าปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งอันทำให้เริ่มหงุดหงิดอย่างกลางก็คือ โกธะความโกรธคือขัดเคืองหรือโทสะเองที่แปลว่าประทุษร้ายซึ่งหมายถึงประทุษร้ายใจตัวเอง ให้เราร้อนต่อเมื่อมุ่งร้ายออกไปในภายนอกคือมุ่งให้ผู้ที่ ตนโกรธวิบัติเสียหายเป็นการมุ่งร้ายหมายล้างผลาญดังกล่าวจึงเป็นพยาบาทซึ่งกิเลส กองนี้ ก็คือกอง โทสะสามถีนมิทธะความ ง่วงงุนเคลิบเคลิ้มสี่ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญและ ห้าวิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัยสามข้อนี้จัดเข้าในกิเลสกองโมหะคือความหลงเว้นไว้แต่ข้อที่เรียกว่าความรำคาญอุทธัจจะความฟุ้งซ่านกุกุจจะความรำคาญอันเป็นข้อที่สี่สำหรับ อุทธัจจะความรำคาญนั้นพระอาจารย์ท่านใส่เข้าในกองโทสะก็รวมเข้าเป็นนิวรณ์ห้าย่อเข้าก็เป็นสามคือราคะโทสะโมหะนั่นเองเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอน ให้ ตั้งสติกำหนดดูนิวรณ์เหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นนิวรณ์ข้อไหนมันเกิดขึ้น ก็ตั้งสติกำหนดดูให้รู้จักและให้รู้จักว่านิวรณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาจากอะไรจะดับไปอย่างไรและเมื่อดับไปแล้วจะไม่บังเกิดขึ้นได้อย่างไรซึ่งจะกล่าวเพียงย่อๆเมื่อเกิดขึ้นก็เพราะขาดสติกำหนดพิจารณาดูจิตที่รับอารมณ์เมื่อมีสติ กำหนดดูจิตที่รับอารมณ์และพรากจิตเสียจากอารมณ์ ได้นิวรณ์ก็ดับและเมื่อทำสติอยู่เนืองๆทำสติอยู่มากๆก็จะเกิดยากขึ้นจนถึง ดับได้ทั้งหมดเมื่อการ ปฏิบัติในสตินั้นเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมา ในที่สุดแต่เมื่อ ยังไม่เป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาในที่สุดก็ต้อง มีได้มีเสื่อมจึงต้องปฏิบัติทำสติกันอยู่เรื่อยๆไปให้สติมากขึ้นไม่หลงลืมเพราะฉะนั้นจึงมาถึงข้อตัวเหตุให้เกิดนิวรณ์และเหตุที่ดับนิวรณ์ ที่ได้กล่าวว่าเกิดขึ้นก็เพราะจิตรับอารมณ์ ดับก็เพราะจิตพรากออกจากอารมณ์ได้พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้ตั้งสติกำหนดอายตนะภายใน หกภายนอกหกและให้กำหนดดู สังโยชน์คือความผูกกำหนด อายตนะดังกล่าวนี้ก็คือ ให้ตั้งสติกำหนด ทำความรู้จักรูปทำความรู้จัก ให้ตั้งสติกำหนดทำความรู้จักตาทำความรู้จัก รูปที่ตาเห็นตั้งสติ กำหนดทำความรู้จัก หู เสียงจมูกกลิ่น ลิ้นรส กาย โผฏฐัพพะคือสิ่งที่กายถูกต้อง มโนใจ ธรรมะคือเรื่องราวที่ใจรู้ใจคิดและให้ทำสติกำหนดดูสังโยชน์คือความผูกใจในเมื่อตากับรูปประจวบกันหูกับเสียงประจวบกันจมูกกับกลิ่น ประจวบกัน ลิ้นกับรสประจวบกันกายและโผฏฐัพพะคือสิ่งที่กายถูกต้องประจวบกัน มโน คือใจธรรมะและเรื่องราวประจวบกันอยู่ทุกขณะ ของทุกๆคนจิตนี้เองก็จะเห็นรูปและก็ไม่ได้เห็นเปล่าๆยังผูกใจไว้ในรูปที่ตาเห็นด้วยจิตนี้เองก็จะได้ยินเสียงจะ ได้ทราบกลิ่น ได้ทราบรส ได้ทราบโผฏฐัพพะและได้ รู้ได้คิดเรื่องราวทั้งยังมีสังโยชน์ คือผูกใจไว้ด้วยในเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมะคือเรื่องราว เหล่านั้นใจไม่ปล่อย ใจยังผูกเอาไว้ตัวความผูกนี่แหละตรัสว่าคือฉันทราคะความติดใจพอใจคือความติดใจด้วยอำนาจของความพอใจ ซึ่งมีอาการเป็นราคะ ความติดใจยินดีและแม้ เป็นรูปเสียงเป็นต้นที่ไม่ใช่สิ่งที่รักใคร่ปรารถนาพอใจ เป็นสิ่งที่เกลียดไม่ชอบก็ผูกโกรธก็เป็นผูกเหมือนกันเป็นสัญญาเหมือนกัน เพราะว่าโกรธของทุกๆคนนั้น ที่มันเกิดขึ้นในใจก็ว่าเพราะใจผูก ถ้าใจไม่ผูก ในบุคคลที่โกรธในสิ่งที่โกรธ โกรธก็ไม่มี ก็เป็นสัญญาเหมือนกันและแม้ เป็นรูปเสียงเป็นต้น ที่เป็นกลางๆไม่พอที่จะให้ชอบไม่พอที่จะให้ชังแต่ว่าไม่รู้ ใน คุณโทษไม่รู้ในวิธีที่จะนำใจออกก็ผูกเหมือนกันเป็นความผูกหลงเอาไว้เพราะไม่รู้ในสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นสัญญานี้เองคือผูกใจหรือใจผูกจึงหมายถึงราคะได้ด้วยโทสะได้ด้วยโมหะได้ด้วย เป็นผูกทั้งนั้นและเมื่อเป็นราคะโทสะโมหะขึ้นราคะโทสะโมหะก็ผูกใจแน่นเข้าไปอีก ผูกเอาสิ่งเหล่านั้นคือผูกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ สิ่งที่น่าและธรรมะที่ตาหูจมูกลิ้นกายและมนะคือใจได้ ประจวบไว้ผูกไว้ในใจด้วยกันไม่ปล่อยเพราะฉะนั้น นี้เองเป็นชนวนสำคัญ ที่ให้เกิดนิวรณ์ทั้งห้าหรือให้เกิดราคะโทสะโมหะเพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสสอนให้กำหนดดูให้รู้จักราคะโทสะโมหะหรือนิวรณ์ห้าที่โยงอยู่ในข้อจิตแยกออกมา ดูต่างหาก ให้ชัดเจนก็ยอมจะสืบสาวไปพบถึงต้นของนิวรณ์หรือราคะโทสะโมหะคือตัวสัญญชน์ ความผูกใจดังกล่าวนี้ที่บังเกิดขึ้น อาศัย อายตนะภายนอก และภายในมาประจบกัน อยู่ทุกขณะเพราะฉะนั้น ในการปฏิบัติ ทำสติในข้อนี้ จึงจำเป็นที่จะต้องมีอยู่เป็นประจำทุกเวลา เพราะทุกคนนั้นก็จะต้อง เห็นอะไรได้ยินอะไร ได้ทราบกลิ่นรสโผฏฐัพพะอะไรอะไรและได้คิดได้รู้เรื่องอะไรอะไรทางอายตนะอยู่เป็นประจำ ตั้งแต่ตื่นจนหลับอยู่ทุกๆวันทุกๆเวลา ถ้าหากว่าขาดสติเมื่อไหร่สัญญชน์ก็เกิดขึ้นได้เมื่อนั้น และบรรดากิเลสนิวรณ์ทั้งหลายก็มาเกิดขึ้นได้เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นจะปฏิบัติ ดับกิเลสนิวรณ์ได้ก็ต้องทำสตินี่แหละ ก็คอยกำหนดดู ต้นทาง ก็คืออายตนะภายในภายนอกที่ประจบกันอยู่และเมื่อมีสติกำหนดอยู่ดังนี้สัญญชน์ก็จะบังเกิดยากขึ้น และที่บังเกิดขึ้นแล้วก็จะดับไปเพราะฉะนั้น สติในข้อธรรมะนี้จึงเป็นข้อที่ละเอียดยิ่งขึ้น ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป